สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้กลับมาหาเห็ดเผิ้ง ทามน้ำหีคือเก่าครับ ที่เดิมพี่น้อง ท่าแม่ล่อนที่เดิม หม่องมันเคยออกเนาะ เว้นระยะเวลามา 2 มื้อแหละ แต่ก็สิมีผู้อื่นมาหาอยู่ดอกว่า ลองหามึงดูมื้อนี้มันมีบ่ มีเห็ดออกให้เก็บบ่นี่ เห็ดตับเต่านี่ น้ำเงาแสง นี่บ่ โอ้ แนมไปเห็นแล้วพี่น้อง พี่ ดอกนี่ เห็นบ่ โอ้ย ดอกแรก ดอกแรก เห็ดตับเต่าดอกแรก ได้แล้ว ดอกแรก เพื่อนเด้ หมู่มันเด้ มีบ่ คือออกดอกเดียว ฝนก็ตกคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ทางบ้านคนเลาะฮิม น้ำสงครามกันเริ่มขึ้นแล้ว เตรียมลอบเตรียมใส่ลงแล้ว บ่มีเนาะแถวนี้ เป็นตาออกขนาด โอ้ ได้ดอกเดียวหม่องนี้ ไปหาหม่องใหม่ซะ แล้วเลาะไปนี่ละ ในป่านี่ละ เลาะไปในป่า ป่าแสงน้อยนี่ละ ขึ้นมาหาหลายเทื่อแล้ว แต่บ่ผิดหวังเด้ หม่องนี้ ออกดี แต่ก็ออกบ่หลายพี่น้อง ปีนี้เห็ดเผิ้งออกบ่หลายเด้ ย่านน้ำท่วมใหญ่อยู่ดอก อีกปีอยู่ดอก ปีกายนี่ก็บ่มี มีก็บ่หลาย อุ้ย หน่อไม้พุ้นล่ะ สักละก่อนนะ หลายขนาด บ่เอา เฮาบ่ได้มาหาหน่อไม้ เฮามาหาเห็ด หาเอาเห็ดดีกว่า เบิ่งดูบาดแถวนี้ อันนี้เครือตำนิน อันนี้ เต็มเลย คุ้มกอไผ่เลย ป่าตำนิน แถวนี้แหละมันออกอีก ออกประจำแถวนี้ เบิ่งดู มีบ่ หม่องนี้นะมันเคยออกประจำเลย ออกดีเด้หม่องนี้ เง้าไม้นี่ หม่องเง้าไม้นี่ โอ้โห เห็นแล้วพี่น้อง พี้ ออกอีหลี ออกอีหลีครับพี่น้องครับ เฮ้ย ดอกนี่ ยังหมู่ไปเลย นั่น โอ้โห แน่นปักเลย โอ้ย ดอกงามๆ เลยพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ย เบี่ยงซ้ำ ป้า ดอกนี่สะออน พี้ อีกดอกหนึ่ง พี้ น้อยๆ นี่ เบ้ย ได้สามดอกนี่ก็พอแกงแล้ว ป่าแสงหม่องเก่า มีออกบ่ เดี๋ยวนี้ โอ้ แนมไปเห็นเลย สองดอกพี่น้อง สองดอก ดอกต่ำๆ ดอกต่ำๆ สองดอกเฮียงกันเลย โอ้ พี้ โอ้ พี้อีก <laughs> หญ้าปกไว้เลย โอ้ พี้ โอ้ ได้แกงแล้วบาดนี้ เอาส่วนที่เป็นขี้ดินไว้ เห็นอีกแล้ว เห็ดเผิ้ง แต่ว่าดอกบ่งามปานใด ดอกต่ำๆ แหม นี่ ดอกต่ำๆ อยู่เป็นแปนเลยเด้ พุ้นดอกนี่ พุ้นดอก สองดอก มีสองดอกนะสัน หมู่ไปไส ดอกนี้ ตาบ่ดีบ่ได้กินเลย <laughs> มันดอกบ่งาม ดอกต่ำๆ เห็นอีกแล้ว สองดอกไป โอ้ อยากบานแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ แต่ว่าเห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้ง บ่มีผู้มาหานี่ ดอกอยากบานไปแล้ว ดอก